สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำ วิธีการใส่เอ็นสายเอ็นเครื่องตัดหญ้านะครับ อันนี้สายเอ็นขนาดสี่มิลนะครับ อ่าซึ่งมีความ เหนียวและความแข็งนะครับ เวลาที่เราจะใส่เข้าไปกับ จานเครื่องตัดหญ้านะครับ จานเครื่องตัดหญ้าแบบนี้นะครับอ่ามันใส่ยากครับ ใส่ยาก วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใส่นะครับ นี่แบบนี้นะครับ การใส่แบบนี้ ไม่ไม่ต้องตัดนะครับไม่ต้องวัด เอาปลายของมันนะครับปลายของมันเนี่ยสอดเข้าไปเลย สอดเข้าไปในรู รูที่อยู่ด้านข้างจานนะครับ นะครับ รูที่อยู่ข้างด้าน ทางข้างของจานนะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ย ข้างบนมันจะมีรูรูของมันนะครับ สอดจากข้างล่างขึ้นมา สอดจากข้างล่างขึ้นมาแบบนี้ สอดจากข้างล่างขึ้นมาแล้วก็ดึง ดึงดึงลักษณะนี้นะครับแล้วก็วัด หนึ่งคืบนะครับหนึ่งคืบคืบใครคืบมันนะครับยาวยาวเกินไปนะครับถ้ายาวเกินไปเดี๋ยวมันสะบัดนะครับ ยาวเกินไปเนี่ยมันจะสะบัด มันจะตัดไม่ดี ต้องวัดประมาณหนึ่งคืบก็พอ วัดให้ได้ขนาดหนึ่งคืบคืบใครคืบมันนะครับคืบใครคืบมันเลยนิ้วนิ้ว นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับหนึ่งคืบ แล้วก็ตัด ตัดตรงปลายที่เราวัดได้นะครับ เส้นที่หนึ่ง ใส่สองเส้นใส่สองเส้นก็พอนะครับใส่สองเส้นก็พอ เหมือนเดิมครับสอดเข้าไป แล้วก็ปลายของมันเนี่ยสอดจากด้านล่างขึ้นมาข้างบน ให้โผล่ออกมาพอสมควรนะครับเวลาดึงมันจะไม่หลุด ดึง นะ วัดนะครับ วัดจากขอบ ด้านในนี้นะครับนี่ขอบในนะไม่ใช่ขอบที่จานนะขอบในของมันเนี่ยนะครับ มันจะมีฐานของมันอยู่ วัดหนึ่งคืบเหมือนเดิม แล้วก็ตัดครับ เรียบร้อยครับ ใส่สองอันพอนะครับสองอันพอ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่เยอะมันเปลืองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่มีไม่มีประโยชน์นะครับใส่สองอันก็พอละ ขนาดก็ไม่ต้องยาวเกินเดี๋ยวมันสะบัดนะครับนะ โอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ